สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับ ช่องวิถีไท เขยภูไท คือเก่าครับ ห่างหายกันไปโดนแล้วครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเฮ็ด คั่วหนูหรือ แกง หรืออ่อมหนูล่ะครับให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้หนูมาแตาบ้านพี่น้องเอ้ย หนูแปะโลไปพี่น้องเอ้ย น้องมาแตาบ้านเอามา ฝากนะครับ ว่าสิ ปฏิแอออมครับมื้อนี้ครับ ออมด้วยครัวล่ะครับ ผักครับ เครื่องปรุง แล้วแต่ หาได้ครับแม่งมักหยังก็ใส่แล้วครับ มีหลายผักชีลาว ขาดบ่ได้ก็ สะเดานะครับผมๆจักหน่อยใบ พริกข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ไปเลือดหอมครับ แข้งครับแล้วแต่มีหยังก็ใส่นั่นนะครับ หนูตัวใหญ่นะครับเนี่ยโอ้ยอ้วนก็อ้วนครับ น้องมาตะบันครับก็เลย เอาน้ำเพิ่นตัวหนึ่งครับมาคั่วครับ มาคั่วสู่พี่น้องสู่น้องเบิ่งครับ เป็นไงครับ ถ้าหายไปโดนแล้วพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมนะครับนะ เป็นไงครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับ ก็ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินนะครับบ่กินหนูครับ อันนี้กัน ของแซ่บบ้านเฮาครับนี่ มาเฮ็ดงานก็โดนๆก็ได้กินเทื่อนึงครับ แต่เครื่องเครื่องปรุงเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับ อยู่บ้านเฮาก็ของแซ่บอยู่บ้านแหละครับเนี่ยครับ หนูตัวใหญ่แล้วครับโอ้มันก็มันครับครับ มาแล้วครับ ติดตามรับชมต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาขอให้พี่น้อง เนื้อเขาอ่อนๆ ไม่ๆก็ยินครับ พร้อมขวหนูพี่น้อง หนึ่งเขากัน พอดีหนึ่งเขาเสร็จก็สิได้ เฮ็ดต่อแล้วครับพี่น้อง เอารอติดตามรับชมนะครับพี่น้องนะครับ พริกใส่พี่น้องเอ้ยพริก กระเทียมพริกเนี่ยมักเผ็ดเนี่ยก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเอาใส่ เครื่องปรุงพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แบบนี่แบบบ้านๆเท่านั้นพี่น้องเอ้ย กินยังไง มักยังก็ใส่รส โอ้ใบเดียวเลย ตำเครื่องกันพี่น้องเอ้ย เข้าได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยอืม นี่นะ รอเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยที่นี่ หนูครับหนูสับมาแล้ว จานนึงครับพี่น้อง ติดตามครับติดตามครับ เสร็จแล้วเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องแล้วก็ คั่วใส่กับเครื่องแล้วพี่น้อง คั่วแห้งๆจักหน่อยให้มันหอมๆนะพี่น้อง โอ้หนูหลายพี่น้องหนูมัน ตัวหนึ่งได้หลายครับ สูตรหนองบัวนี่พี่น้องเนี่ยสูตรหนองบัวครับ เขยผู้ไทยก็เป็น คนหนองบัวนะพี่น้อง ลูกหลานหนองบัวลำภูนะครับ เมาเมียอยู่ นครพนมเลยพี่น้อง ก็ได้เป็นเขยผู้ไทยพี่น้อง เนี่ยครับ เฮ็ดสูตรไทยหนองบัวให้พี่น้องกินนะครับเบิ่งครับรับชมเบิ่งครับเป็นไง รอขัวแห้งๆจักหน่อยแล้วค่อยใส่ บักแข้งนะครับพี่น้อง บักแข้งขัวนำกันเลย ดูขัวมันแห้งๆจักหน่อยกันพี่น้องนะ เป็นไง ใส่บักเขือไปแล้วครับบักแข้งไปแล้วครับบักแข้ง ขัวแห้งๆจักหน่อยหอมๆค่อย ใส่น้ำพี่น้องนะ โอ้ตอนใหญ่ครับพี่น้องนะ แต่ค่อยคักพี่น้องนะ ใส่ รอหนูแห้งๆกันค่อยครับ เอา แกงเราไปที่นี่ใส่น้ำนี่พี่น้อง ใส่น้ำนิดหน่อย มากหน่อยมากหลายครับ แล้วแต่เด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก ใครผู้ใดก็บ่มักหลายปานใดนะครับ รออีกจักหน่อยกันครับ เดี๋ยว เดือดแล้วครับ เอาผักใส่ได้พี่น้องเนี่ย ใส่รสมักหยังอะไรผัก ชีลาวเนี่ยหอมเนี่ย ใส่ผักหลายๆค่อยหอมค่อยแซ่บมันไปหน่อย ไปเลือด แต่พิมพ์ผู้มักนะพี่น้องไง ปรุงในพร้อมครับ ผงนัวใช้ได้พี่น้องเลย มาหน่อยแซ่บหน่อยครับ หลายแซ่บหลาย ปลาร้าหยอดเลยนะ เอาไปใส่กับใส่ข้าวคั่วได้แล้วนะครับพี่น้อง หอมๆเลยนะ โอ้ ผมพอดีพี่น้องเลย นี่ใบ ปลากระเดาหน่อยนึง อ่ะ กันนะพี่น้องเอ้ย อ่าจั่ว ครับพี่น้องเอ้ยขัวหนูมาที่นี่ มามามาพี่น้องมา ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับช่อง วิถีไท เขยภูไท Channel ครับ มื้อนี้จะ เฮ็ดขัวหนูครับ ขัวหนูอ่อมหนูแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันโดนแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยหนูก็ ปีนี้นะครับเพิ่ง ได้กินแล้วพี่น้อง เป็นสงกรานต์แล้ว เพิ่งเฮ็ดกินครับ ครับพี่น้อง ข้าวเหนียว <laughs> เต็มเลยครับหนึ่งใหม่ๆครับ หนูกระตุกง่ายครับ ใส่ ขมๆเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินน้ำเขยภูไทครับ ได้พี่น้องเอ้ย อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ครับ สับตอนนี้ไงนะครับ <laughs> มึง ค่อยพอดีค่ำครับ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ ตอนไหนแล้วผู้ผู้มากล่ะครับ มันแข็งน้ำ พอดีครับ มันเด้อพี่น้องไอ้หนู มาครับมาครับ กินน้ำเขยภูไทครับ เอากันพี่น้องครับอยากห่อนอยู่ อืม ขมพอดีครับ บ่ใครมีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็ยากการยากงานเนาะพี่น้องเอ้ยก็ โดนก็ติดตามรับชมได้นะครับนะอย่าลืมกันนะครับ สงกรานต์นี้คือสิบ่ได้กลับบ้านนะครับ เฮ็ดงานครับ หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้กลับครับ ที่เขาสองปีแล้วครับบ่ได้กลับบ้านเลย ให้เหตุการณ์นั้นปกติกันพี่น้องเอ้ยค่อยกลับครับ อดไปสักก่อน มาครับมา อืมมันพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง ข้าวเหนียว บัวบานๆ อืม เดี๋ยวพี่น้องเลย เนี่ยถนัดเลย มาครับ เอฟ ซี ครับทุกทุกคนครับ มาจัดต้องเขยผู้ไทยครับ เพราะว่าพี่น้องไทยหนองบัวกัน หมอลำพูกัน มันเป็นกำลังใจให้ผู้ไทยเด้อลูกหลาน ฮะ ลูกหลานไทยหนองบัวลำพูนะครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกับเบิ่งอยู่ดอก เป็นกำลังใจให้อยู่ดอกครับ ตัวนี้เป็นโลเด้อพี่น้องเอ้ย ได้หลายครับ ขมอำล้ำพอดีเลยพี่น้อง โอ้ยเผ็ดพี่น้องขอโทษอภัยนะครับ เผ็ดเผ็ดจวดจัดนะครับมันก็แซ่บ ขอหนูอ้อมหนูเนี่ย ขมๆหน่อยนึงเผ็ดหน่อยนึงครับพี่น้อง ผักหลายใส่สุผักพี่น้อง มาผักใดก็ใส่รส ครับพี่น้องเอ้ย มาครับมา อืม หนูตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ดูแข็งครับ ครับผมครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย หนูตัวเป็นโลน ครับครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เขยภูไท ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ เขยภูไทเลยนะครับเด้อ มีคลิปดีๆก็สิ มาลงให้พี่น้องเบิ่งครับ ติดตามรับชมในคลิปต่อไปเด้อครับ ขอบคุณครับ